สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล วันนี้ครูชุพามาชมบรรยากาศ ยามเย็นลมพัดเย็นเย็นสบายสบาย ดูท้องทุ่งนา ตามชนบทวิถีชาวบ้าน ท้องทุ่งนา ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา แต่ปัจจุบันก็เอามาทำเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง วันนี้พามาชมทิวทัศน์อันสวยงามตามธรรมชาติ ตามวิถีชนบท วันนี้ในน้ำมีปลา ในน้ำมีกุ้ง และดูความร่มเย็น ลมพัดเย็นๆ สบายสบาย มาชมทิวทัศน์ตามธรรมชาติ ท้องฟ้าโล่งแจ่มใส เสียงนกร้อง เสียงทิวทัศน์อันสวยงามตามชนบท เสียงธรรมชาติล้วนๆ ลมพัดสบายสบาย วันนี้พบกับครูชุติมาพร มาชมบรรยากาศ ท้องทุ่ง ต้นไม้สวยงาม ท้องฟ้าแจ่มใส ร่มรื่น เย็นสบาย อากาศก็เย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์ เย็นสบายสบาย ตามท้องทุ่ง นี่ล่ะค่ะ คือวิถีชาวบ้าน สงบ ร่มเย็น ตกค่ำ ตกเย็น ก็มาชมความงดงามของธรรมชาติที่สวยงาม ลมพัดเย็นๆ สบายสบาย เสียงธรรมชาติ เสียงนกร้อง มาชมพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็น ดูท้องฟ้าอันสดใส ดูบรรยากาศที่งดงาม ตามวิถีของชนบท พัดเย็นๆ สบายสบาย ไม่แออัด อากาศบริสุทธิ์ อากาศเย็นสบาย วันนี้ครูชุก็พามาเก็บภาพสวยๆ ลมพัดเย็นๆ สบายๆ นะคะ วันนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฟังเสียงนกร้อง